สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตติมาจันทรพิทักษ์ นพตอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้จะพามาดูแปลงนางบุญเพ็งศรีบุตรดานะคะ ที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล ร่วมโครงการหนึ่งไร่นะคะแบบมาตรฐานหนึ่งต่อหนึ่งดินร่วนปนทราย ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราจะขุดนะคะ
พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับ สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน
ที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาหนึ่งวันครึ่ง แบบมาตรฐานหนึ่งต่อหนึ่งความลึกสี่เมตร ความกว้างของตะพักหนึ่งเมตรค่ะ
ที่เป็นของ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการขุดของวันที่สองค่ะ จะพาไปดูหนองเล็กก่อนนะคะ
ใกล้ตัวความสุข
อันนี้จะเป็นหนองเล็กนะคะ ลึกสี่เมตรค่ะ จะเป็นส่วนของหนองใหญ่นะคะ ลึกสี่เมตรเหมือนกันแต่ความกว้างต่างกันค่ะ
ในใจ สุขที่แท้ในชีวิตคน
หนองที่สองนะคะ ใช้เวลาหนึ่งวันครึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ความลึกหนองสี่เมตร ความกว้างตะพักหนึ่งเมตรเท่ากันค่ะ
คนรู้จักเพียงพอ
วันนี้วันที่สามของการขุดนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของนานะคะ
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว
ค่ะ วันนี้นะคะ โคกหนองนาของแม่บุญเพ็งศรีบุตรดาได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความพอใจของแม่บุญเพ็งนะคะ ว่าแม่พอใจแค่ไหนนะคะ แม่อันพอใจบ่จ้าที่ขุดแล้ว
ก็พอใจอยู่เพราะว่ารูปแบบเพราะมันไหลเดียวมันก็ก็สมบูรณ์ซำนี้ล่ะก็โอเค
จ้า
ดีที่โครงการเพิ่นออกมา
จ้า
ให้เฮาได้เฮ็ดได้เฮาได้สิได้เป็นหม่องเรียนรู้ต่อไป
แม่นจ้าเป็นแบบจำลองนะแม่ใบหนึ่ง
จ้า
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันนพตอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะคะ ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะคะ ที่จัดงบให้ดิฉัน และทีมนพตมีงานมีเงินเดือนทำให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ศาสตร์ของพระราชาทฤษฎีใหม่บวกเศรษฐกิจพอเพียง แบบ learning by doing ค่ะทำให้พวกเราได้รู้จากการประสานงานเครือข่ายภาคีนะคะ สำหรับครัวเรือนก็จะได้สามารถนำพื้นที่นี้ไปต่อยอดเป็นอาชีพ
ว่า
เลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณแม่บุญเพ็งด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบ ขอบคุณค่ะ
ทุกร้อน